นี่ทุกคนอ๋อตอนนี้คืออ๋อนี่ อันนี้ต้องเก็บแล้วนี่ป้าทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เราอยู่โคกหนองนานะคะเมื่อนี้วันนี้ที่รอคอย เอฟ ซี บอกมาแล้ว วันนี้ที่รอคอยก็คือเก็บถั่วนะคะอีลาปล่อยกับพี่ เอฟ ซี ไปดนนะคะเมื่อนี้อีลาจะพาทุกคนเนาะไปเก็บมาโถนะคะ คือถั่วฝักยาวนะคะทุกคน จะบอกว่าตรงนี้ใกล้ๆนี่คือเป็นแมงแบบตอมน้องเหลือเกินนะคะ บอกเลยว่าปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ ทุกคน ตรงนี้เขาจะอาจจะบอกเก็บเพราะว่าอีลาอาจจะปล่อยให้น้องเป็นพันธุ์ต่อไปนะคะ ทุกคน นี่จะเก็บตรงนี้ก่อนหน่วยนี้ นี่ เดี๋ยวถ้าจะเป็นการวิธีการเก็บเขาก็จะมุนมุนมุนนะคะ แต่นี่ก็แมงกินนะนี่แต่ว่าเขาก็ นี่เห็นมั้จะมีแมงอันเนี้ยทุกคนเพี้ยบ่หรืออย่างที่เราบ่ได้จากเอิ้นว่าอย่างคอมเมนต์ว่ากันไหนเด้อ นี่ นี่ เฮ้ยนี่ทุกคนอ๋อตอนนี้คือ อวบอิ่มมากเป็นแต่แบบกินกับลาบอะแซ่บ นี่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  กำลังเดี๋ยวเบิ่งซิงแน่ คือการซิงแน่สิรู้จักบ่นี่โอ้โห เดินผ่านไม่ได้เลยนะนี่ทุกคนจุ้มนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเท่าแล้วอีลาก็จะปล่อย คือตรงนี้เท่าแล้ว เออตัวนี้ก็ อุ้ยยังอีกจังหน่อยก็ได้อยู่ด้วยนี่ อันนี้คือเท่าแล้วจะปล่อยให้น้องเป็นพันกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวห้องยางไปต่อนี่เท่าหลายอันละค่ะทุกคน แต่ว่าก็ว่าเป็นอย่างเราสามารถเอ็ดเป็นพันต่อไปได้นะคะ ทุกคนนี่ป้านะคะ อวบแน่น เป็นแต่แสบกระลอกระลอกระดอนะคะ อันนี้บ่เอา อันนี้ให้น้องไปเป็นพันต่อไป อันนี้ก็ อีกจักหน่อยไปให้น้องสองสามมือเดี๋ยวให้นั่นมาเก็บนะคะ ตัวนี้อืมต้นนี้ก็เท่าและเบิง ปล่อยเป็นพันนะคะ เอฟ ซี เอาคือบ่ได้เก็บจักหน่วยอ๋อนี่ อันนี้ต้องเก็บแล้วนี่ป้า ทุกคน หมุนเอาเลยจ้า ตัวนี้ดกแห้งงามแห้งค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวตั้งใจเก็บก่อนนะคะจับเสือ นี่ไปกันต่อ เก็บแบบรับวิตามินไปด้วย อันนี้อันไหนเท่าๆแล้วอีลาก็จะปล่อยไว้เลยนะคะทุกคน โอ้ทรงผมงามวันนี้มีกิฟงามออยซี ก็คือจะรุดแล้ว นี่นี่นี่ ตรงนี้ โอเคอุ้ยยังโอเค นี่ โอ้ยต่ออย่างนี้ทุกคน ดีดน้องไปเลยบอนี่ <laughs> ทำร้ายสัตว์เกินไปหรือเปล่า ไม่รู้แมงอะไรกลัวกัด ย่านน้องตอดอ่ะ นี่นี่นี่ โอเค โอ้ยเอาละโอเค ค่ะทุกคนเนาะคลิปนี้กับเป็นการมาเก็บมาโถนะคะ อันไหนเท่าในอีลาก็ปล่อยไว้ให้เป็นพันนะคะ ทุกคนให้เก็บ ประมาณนี้เลยนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวอีลาขอตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าถั่วดิซาเปสเมนูอย่างกินให้ทุกคนทาติดตามนะคะ อีลาก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจสีนนสาวไทยเดี๋ยวจะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์อีลาให้อีลาหน่อยด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายผู้ใดมากดอีลาไลตีนะ <laughs> หยอกนะไปแล้วค่ะ